ตู้คอนซูเมอร์แบบแยกเมนเบรกเกอร์เป็นแบบไหน มีวิธีการติดตั้งต่อสายภายในอย่างไร ทำเองได้หรือไม่ และมีข้อดีต่างจากตู้คอนซูเมอร์โดยทั่วไปอย่างไร มาชมคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งต่อจั๊มสายภายในตู้คอนซูเมอร์ เป็นของรุ่นนี้นะครับ บิทิชิโน่ ขนาด 12 ช่อง ซึ่งตู้คอนซูเมอร์รุ่นนี้มันจะต่างจากตู้คอนซูเมอร์โดยทั่วไปก็คือว่ามันเป็นเมนเบรกเกอร์แยกระบบเป็น 2 ระบบนะครับในการใช้งานติดตั้งภายในบ้านเรา ตรงนี้ก็มีความจำเป็นในการใช้งาน ผมซื้อมาเพื่อจะติดตั้งภายในบ้านสวน ซึ่งกำลังสร้างอยู่นั่นเอง คุณสมบัติต่างๆ หลักการทำงานต่างๆ ในการใช้งานเนี่ยมันเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ แต่ก็ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการโฆษณาขายสินค้าใดๆทั้งสิ้น ผมซื้อมาเพื่อติดตั้งภายในบ้านตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามันมีหลักการทำงานอย่างไร และต่อจั๊มสายภายในอย่างไรครับผมมาเลย ก็แกะดูภายในกันเลยนะครับ เมื่อแกะกล่องออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝาครอบใสสีออกแนวฟ้าๆหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ประมาณนี้เปิดดูนะครับ นี่แหละครับก็คือเป็นรุ่นขนาด 12 ช่อง ก็คือตัวนี้จะเป็นเมนเบรกเกอร์ขนาด 50 แอมป์นะครับ เป็นเมนเบรกเกอร์หลัก แล้วก็มีลูกย่อยอีก 6 ตัวนะครับเนี่ย2 4 6 แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมนเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ คุมเบรกเกอร์ลูกย่อยอีก 6 ตัว ก็ตรงนี้จะเป็นเบรกเกอร์ RCD ซึ่งเป็นเบรกเกอร์กันดูดนั่นเอง ตัวนี้เป็นเมนเบรกเกอร์แบบธรรมดานะครับ ไม่มีกันดูดนะ เป็น 2 ระบบนั่นเอง เดี๋ยวแกะเช็คภายในกันเลยครับ มันก็จะมีสกรูตรงนี้นะครับ 2 ตัว ขันออกนะครับ เนี่ย แกะฝาครอบออกสำหรับตรงฝาครอบสกรูตรงนี้นะ มันจะไม่หลุดนะครับ ป้องกันการหายนะ ตรงนี้ก็คือว่ามันจะเป็นเกลียว 2 ชั้นนะครับ สกรูตรงนี้ก็ยังอยู่ติดอยู่นั่นเองนะป้องกันการหายด้วยนะดูจากลักษณะภายนอกตู้มีความหนา ดูแล้วแข็งแรงดีครับผม โดยส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันแข็งแรงมากเลยนะ โอเค เมื่อเราเปิดภายในนะครับ ภายในก็จะเป็นตรงนี้เป็นวิธีการต่อจั๊มต่างๆนะ มี 4 วิธีนะในการต่อจั๊มเดี๋ยวเราค่อยพูดกันนะ ส่วนนี้ก็เป็นสติกเกอร์เวลาที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ ก็ เอาเลือกนะครับหลอดไฟเครื่องทำน้ำอุ่นหลังบ้านห้องน้ำอะไรต่างๆนะครับ ก็เลือกติดไป ภายในก็จะมีอันนี้เป็น busbar นะ busbar ทองแดงสำหรับจั๊มนะครับ จั๊มเชื่อมระหว่างเบรกเกอร์ลูกย่อยแล้วก็เบรกเกอร์ main นั่นเอง ตรงนี้น่าจะมี 2 ตัวนะตรงนี้ด้วยนะ busbar นี่นะครับเป็น busbar นะขนาด2 4 7นะครับนี่ในการเชื่อมต่อนะของเบรกเกอร์ main แล้วก็ลูกย่อยเชื่อมต่อกัน busbar แล้วก็ตรงนี้เป็นสายเชื่อมระหว่าง bar neutral นะครับด้านบนสังเกตว่าที่มันแยกเมนเบรกเกอร์มันต่างจากตู้คอนซูเมอร์โดยทั่วไปก็คือว่าถ้ารุ่นทั่วไปมันก็จะมี เมนเบรกเกอร์เบรกเกอร์ RCD 2 ตัวติดด้านข้างเลยนะถ้ารุ่นทั่วไปนะแล้วก็ตรง bar neutral มันก็จะรวมกันแต่ตรงนี้มันแยกมาให้นั่นเองนะผู้ชมนี่นะครับ bar neutral มี 2 อันนะแต่ก็มีวิธีการต่อจ้ำให้เป็น แบบใช้ร่วมกันได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น bar ground ด้านล่าง นี่อันนี้คือ bar ground โอเคครับสำหรับเบรกเกอร์ลูกย่อยเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยเราสามารถสลับตำแหน่งกันได้นะครับสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีช่องนะครับเป็นตัวล็อกนะนี่นะครับผมก็สามารถถอดได้เลยนะครับใช้ไขควงดันออกนี่ง่ายๆเลยครับมันเป็นรางปีกนกนะรุ่นนี้เห็นไหมครับมันเป็นตัวล็อกเนี่ย นะครับถ้าเราติดตั้งเข้าไปเนี่ย นี่แล้วก็ดันเข้าไปนะครับเวลาเรา ใช้ไขควงดันออกมามันก็ปลดล็อก นี่ นะครับถ้ากดเข้าไปก็เป็นล็อกสามารถสลับตำแหน่งตามความเหมาะสมการใช้งานได้เลยนะครับเวลาใส่ก็วางลงตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็กดนะครับตัวล็อกเข้าไปมันก็จะล็อกการเลือกใช้เบรกเกอร์ลูกย่อยนะครับอย่างเช่นเบรกเกอร์16 แอมป์เนี่ยใช้กับอะไรได้บ้างก็คือว่า 16 แอมป์อาจจะใช้ควบคุมแสงสว่างเต้ารับไฟฟ้าต่างๆภายในบ้านได้เลยนะครับแล้วก็เบรกเกอร์ขนาด 20 แอมป์ก็สามารถใช้เกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศเครื่องทำน้ำอุ่น 3,500 วัตต์เราสามารถใช้เบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์ได้เลยเพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่น 3,500 วัตต์เนี่ยกินกระแสไฟฟ้าสูงสุดที่ประมาณ 15 แอมป์ไม่เกิน 16 แอมป์อยู่แล้วสามารถใช้ 16 แอมป์ได้นั่นเองหรือถ้าเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น 4,500 วัตต์เราต้องใช้เบรกเกอร์ขนาด 20 แอมป์ทีนี้ในการเลือกใช้เบรกเกอร์ลูกย่อยว่าตัวไหนจะอยู่เบรกเกอร์ธรรมดาหรือว่าอยู่ใต้ภายในการควบคุมของเบรกเกอร์กันดูดนะครับเราก็ต้องประเมินดูนะอย่างเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย เราต้อง ผ่านเบรกเกอร์กันดูดนะครับเพื่อความปลอดภัยเต้ารับไฟฟ้านะครับก็ให้เบรกเกอร์กันดูดนั่นเองซึ่งสำหรับเบรกเกอร์ธรรมดาเนี่ยมันก็มีบางอย่างเช่นเราต้องการต่อไปยังโรงรถหรือว่า มีการต่อเติมอาคารนะครับเราสามารถต่อจัมป์จากเมนเบรกเกอร์แบบธรรมดาไปได้เลยนะเพราะว่ามันอีกตึกอีกอาคารอีกโซนการใช้งานนะครับแยกระบบกันนั่นเองหรือว่าจุดไหนที่เราต้องการความปลอดภัยเป็นพิเศษป้องกันไฟดูดเราก็ เอาเบรกเกอร์ลูกย่อยตัวนั้นไปใช้ควบคุมภายใต้เบรกเกอร์กันดูดนั่นเองนะครับผมทีนี้เรามาดูวิธีการต่อจัมสายภายในซึ่งเขาก็จะมีวงจรในการต่อนะครับมี4แบบก็คือว่ามันสามารถต่อเป็นตู้คอนซูเมอร์รุ่นธรรมดาได้ก็คือเมนเบรกเกอร์แล้วก็เบรกเกอร์กันดูดเนี่ยอยู่ติดกันเลยเหมือนตู้คอนซูเมอร์ทั่วไปเลยแล้วก็สำหรับต่อภายในอาคารแล้วก็ตรงนี้สำหรับการแยกเมนนะครับสำหรับอาคารชุดแล้วก็บ้านพักอาศัยนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีแรกก็คือว่า ถ้าผมจะ ต่อ ตู้คอนซูเมอร์เมนเบรกเกอร์ตรงนี้รวมให้เป็นเหมือนรุ่นทั่วไปนะครับถอด2ตัวนี้ออกนะนี่ถอด2ตัวนี้ออกเลยนะครับแล้วก็ผมเอาเมนเบรกเกอร์ กันดูด RCD ตัวนี้ นะมาติดตั้ง ติดกับตัวเมนเบรกเกอร์หลักเลยนะครับนี่นะแบบนี้แล้วก็เอาเบรกเกอร์ลูกย่อย2ตัวนี้มาใส่ตามตำแหน่งเดิมแทนไปเลยนะครับ ลักษณะนะเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนตู้คอนซูเมอร์ทั่วๆไปเลยนะครับวิธีการต่อเหมือนกันเลยแต่ว่าตรงนี้ bar neutral มันมี2บาร์เราจะต้องจ้ำถึงกันนี่ครับมีตัว jumper มาให้ด้วย นะครับขันจ้ำเท่านั้นเองนี่มันก็จะกลายเป็น bar neutral เป็นบาร์เดียวกันละก็สามารถต่อตามปกติได้เลยถ้าเป็นบ้านพักอาศัยนะครับในการต่อแบบนี้นะสายเมนของการไฟฟ้านะครับจากมิเตอร์ไฟฟ้ามาจะเข้าด้านล่างนะอันนี้เป็นสายลายครับเข้าด้านขวาแล้วก็ต่อจ้ำไป เข้ากับเบรกเกอร์ RCD จากนั้นก็มี busbar เนี่ยนะครับ นี่ busbar ตัวนี้ก็จะจ้ำเข้าเบรกเกอร์ลูกย่อยแต่ละตัว นะครับ นะอันนี้อธิบายคร่าวๆก่อนนะ จุดนี้ก็เป็นจุดใช้งานต่อไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆส่วนสาย neutral นะครับที่มาจากการไฟฟ้าหรือมิเตอร์ไฟฟ้าก็จะไปเข้าที่ไอตัว bar ground ก่อนนะครับจากนั้นก็จ้ำจาก bar ground ไปเข้าที่สาย N ของเบรกเกอร์ main นะครับตรงนี้ก็ผ่านไปเข้า RCD แล้วก็ออกจาก RCD ไปเข้าที่ bar neutral นั่นเองเหมือนทั่วๆไปไม่มีอะไรแตกต่างนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการต่อนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เขาออกแบบมาสำหรับแยกเมนอยู่แล้ว เนี่ยนะครับก็ คือสภาพเดิมก่อนนะ เนี่ย เดี๋ยวนะผมย้ายคืนตำแหน่งเดิม นะวิธีการย้ายก็ง่ายๆเลยครับประมาณนี้ สำหรับตรงนี้นะครับ เขาจะระบุมาเลยเพราะเขาออกแบบมาเป็นแบบแยกเมนเบรกเกอร์สายไฟเข้านะครับสายเข้าเมนเบรกเกอร์จะต้องเข้าด้านบนแต่ถ้าเป็น ต่อตามปกติทั่วไปสายจะเข้าด้านล่างของเบรกเกอร์แต่ตรงนี้ไฟเข้าด้านบน สังเกตสติกเกอร์นะครับ L N นี่นะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ซื้อรุ่นนี้มาและกลัวว่าจะต่อไม่ถูกนะครับมันจะมีวงจรการต่อให้อยู่แล้วก็ขึ้นอยู่กับเราจะต่อในลักษณะไหนนะครับอย่างตรงนี้ก็คือเป็นเมนเบรกเกอร์ต่อแบบว่าบ้านพักอาศัยทั่วไปไม่ต้องแยกเมนนะครับก็ต่อตามรูปนี้ 5.1 แล้วก็ถ้าเป็นอาคารภายในอาคารที่รับไฟตู้คอนซูเมอร์อื่นมาก็ตามรูปนี้ 5.2 ส่วนถ้าเป็นกรณีแยกเมนบ้านพักอาศัยทั่วไปนะครับก็คือว่าแยกเมนนะก็ตามรูปนี้ 6.1 ส่วนถ้าเป็นอาคารชุดก็ตามรูป 6.2 นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผม ต่อตามรูป 6.1 นะครับก็ตรงนี้ผมแยกเมนนะโอเคทีนี้เริ่มต้นด้วยการจ้ำ busbar เข้ากับ เมนเบรกเกอร์แล้วก็ต่อไปยังลูกย่อยสังเกตว่าสายลายนะครับมันเข้าตรงนี้ช่องขวามือของเมนเบรกเกอร์เห็นไหมครับตำแหน่งนี้นะ เมื่อสายลายเข้าที่หัวเบรกเกอร์แล้วตรงนี้ก็เป็นด้านล่างของเบรกเกอร์มันก็จะต้องต่อจ้ำไปยัง เบรกเกอร์ลูกย่อยต่างๆโดยใช้ busbar ลักษณะคือแบบนี้นะครับสอดเข้าไปสันสกรูยึดแล้วก็นี่ busbar จะเป็นตัวจ่ายไฟไปที่เบรกเกอร์ลูกย่อยแต่ละตัวจำนวน6ตัวนั่นเองนะครับสอดเข้าไปตรงจุดช่องต่อจัมสายตรงนี้จากนั้นก็ขันสกรูล็อกเลยครับนี่นะ โอเคนะครับจัม busbar สำหรับเมนเบรกเกอร์รุ่นธรรมดาตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ busbar อีกตัวหนึ่งแล้วก็ จัมเข้าไปนะครับตรงนี้จะเป็นอยู่ภายใต้ของเบรกเกอร์ RCD หรือว่ากันดูดนั่นเองแล้วก็เสียบเข้าไปในลักษณะนี้นะครับนี่ สอดเข้าไปนะ คือรุ่นนี้เขาคลายสกรูให้เรียบร้อยนะครับ บางรุ่นต้องคลายสกรูก่อนนะอันนี้คือเรียบร้อยนะครับขันเข้าอย่างเดียว โอเคครับสำหรับการจัม busbar เข้ากับเบรกเกอร์จัมเมนเบรกเกอร์ไปยังลูกย่อยต่างๆเสร็จเรียบร้อยทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้เราเริ่มจัมสายเมนเข้าที่ ตัวเมนเบรกเกอร์ได้เลยครับผมเริ่มจากการจัมที่เมนเบรกเกอร์หลักเลยนะครับสายลายโดยปกติก็จะเป็นสาย THW ตัวนำทองแดงเบอร์ 16 นะครับถ้าเป็นมิเตอร์ไฟฟ้า 15/45 แอมป์ตัวนี้ผมใช้เบอร์ 6 นะครับเป็นการทดลองสาธิตนะโอเคนี่ ก็ สายตัวนี้ผมใช้เทปแดงพันไว้นะเพื่อให้เห็นชัดเจนสายสีแดงก็ต่อจ้ำเข้าเมนเบรกเกอร์ด้านขวานะครับนี่มันมีตำแหน่งระบุไว้ชัดเจนเลยนะ LN L อยู่ด้านขวาของเมนเบรกเกอร์แล้วก็ต่อจ้ำไปเท่านั้นเอง นะครับต่อเข้าไปเลยนี่ขันสกรูล็อกครับผม นี่ ขันให้แน่นเรียบร้อย สำหรับสายเมนตรงนี้นะถ้าไล่วงจรก็คือว่าเมื่อจ้ำสายเมนเข้าไปนะครับ นี่นะไฟก็จะมารอที่เมนเบรกเกอร์แล้วก็ ตรงนี้ถ้าเรา on เบรกเกอร์ขึ้นนะครับไฟ ก็จะผ่านตัวเมนเบรกเกอร์จ่ายผ่าน busbar ไปเข้าที่หัวเบรกเกอร์นะครับของเบรกเกอร์ลูกย่อยแต่ละตัวตรงนี้ก็จะมีไฟรอจ่ายนะครับซึ่งด้านบนก็จะจ้ำไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือจุดใช้งานต่างๆนั่นเองทีนี้ก็ฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยเรามาจ้ำเมนเบรกเกอร์กันดูดหรือ RCD ตรงนี้ด้วยนะครับในการจ้ำก็คือว่าให้เราต่อจ้ำ นะครับโดยใช้สาย นี่ นะครับ จ้ำจากขั้วของเมนเบรกเกอร์ตรงนี้ไปเข้าที่ด้านบนด้านขวาของเมนเบรกเกอร์ RCD ก็คือตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งลายนั่นเองทีนี้ผมก็นำสาย THW นะครับตัวนำทองแดงนี่แหละจ้ำเข้าที่หัวเมนเบรกเกอร์ RCD หรือว่ากันดูดตรงนี้นะครับด้านขวามือนะครับสอดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ขันสกรูล็อกให้แน่นครับผม นี่เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็ไปจ้ำเข้าที่ด้านล่างของเมนเบรกเกอร์หลักแล้วก็คลาย ตรงนี้หน่อยนึงนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันจ้ำ busbar เราต้องจ้ำ จากใต้ busbar นะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็น busbar เนี่ยมันจะขนานกัน busbar ตรงนี้มันเวลาขันแล้วมันจะยกขึ้นมาในเสมอกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องจ้ำด้านล่างของตัว busbar เสียบเข้าไปด้านใต้ busbar ตรงนี้นะครับนี่ ขันสกรูล็อกครับผม นี่เรียบร้อยสำหรับการจั๊มสายลายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะถ้าผมไล่ให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนะครับ ก็สายลายเข้าตำแหน่งหัวเบรกเกอร์ main หลักตรงนี้นะครับ เมื่อ on เบรกเกอร์ ไฟก็จะนะครับ มาเข้าที่ busbar ไปยังหัวเบรกเกอร์ลูกย่อยแต่ละตัวของ main เบรกเกอร์หลัก ซึ่งก็ต่อไปยังจุดใช้งานต่างๆ แล้วก็ตรงนี้สายไฟที่เราจ้ำมานะครับ อ้อมมาตรงนี้ไปเข้าที่หัวเบรกเกอร์ RCD นะครับ เพื่อรอจ่ายไปยัง busbar ของเบรกเกอร์ลูกย่อยในแต่ละตัวอีกนะครับนี่นะสำหรับการ on ปุ๊บก็ กระแสไฟฟ้าก็จะผ่าน busbar เข้าที่หัวเบรกเกอร์ลูกย่อยแต่ละตัว นะครับแล้วจุดด้านบนก็ต่อไปยังจุดใช้งานต่างๆ นั่นเอง หรืออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผมทีนี้เรามาดูสาย neutral บ้างครับสำหรับสาย neutral นะครับ ก็จะจ้ำตามมาตรฐานการติดตั้งไฟฟ้าเลยนะ ตรงนี้คือ bar ground ด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็น bar neutral 1ตรงนี้เป็น bar neutral 2ซึ่งจะแยกอิสระต่อกันนะครับสำหรับสาย neutral โอเค เริ่มเลยครับ ก็หาสายไฟนะครับผมครับผม mark เป็น เทปสีฟ้าไว้นะเพื่อจะได้ง่ายในการ ดูนะครับ ตรงนี้นะครับสาย neutral เนี่ยมาจากการไฟฟ้าเนี่ยจะยังไม่เข้าที่ main เบรกเกอร์นะครับ สายตรงนี้จะต้องต่อเข้าที่ bar ground ก่อนนั่นเอง นี่นะครับ สาย main จากการไฟฟ้าหรือว่ามิเตอร์ไฟฟ้านะ เอามาเข้าที่ bar ground ก่อนนะครับ นี่จำเข้า bar ground นี่ จำให้แน่นนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็จัดสายนะครับนี่นะเป็นสายจากการไฟฟ้ามานะด้านบนครับผม จากนั้นนะครับ สาย neutral นะครับ เราจะจ้ำจาก bar ground ตรงนี้นะครับ ไปเข้าที่หัว main เบรกเกอร์หลักเลย ตรงนี้เราจ้ำจาก bar ground ขันสกรูให้แน่นครับ นี่ จัดสายหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไปจ้ำเข้าที่หัวเบรกเกอร์เลยนะจ้ำเข้าที่หัวเบรกเกอร์ตรงนี้เลยนะครับนี่ตำแหน่ง N เห็นไหมโอเค ก็จ้ำเข้าที่หัวเบรกเกอร์ main หลักเลยนะนี่นะครับผม แบบนี้ จากนั้นก็ขันสกรูเลยครับ เรียบร้อย ทีนี้เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็หาสายไฟจ้ำจาก สาย neutral นะขั้วด้านซ้ายของ main เบรกเกอร์หลักตรงนี้นะครับจ้ำเข้าไปนะครับ ขันสกรูให้แน่น นี่ ก็ตรงนี้จัดสายนิดนึงนะครับ ก็ผ่านด้านล่างก็แล้วกัน จากด้านล่างนะครับ ไปเข้าที่ bar neutral ได้เลยนะครับ bar neutral bar หนึ่งนะ เป็นบาร์หลักนะครับผมเข้าบาร์หลักตรงนี้นะ bar neutral หนึ่ง ขันสกรูล็อกให้แน่นครับ นะ ครับ ตอนนี้คือจ้ำสาย neutral จาก main เบรกเกอร์หลักไปเข้าที่ bar neutral หนึ่งนะครับผม จัดสายหน่อยนึงก็ค่อยๆดูทำความเข้าใจไปทีละหน่อยนะครับผมก็ไม่ยากนะครับ ทีนี้ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อย เราก็หาเศษสายไฟนะครับ จัมจาก bar neutral 1ไปเข้าที่เมนเบรกเกอร์ตัวที่ 2 คือเมนเบรกเกอร์ RCD หรือกันดูดนั่นเองนะครับไปเข้าขั้วด้านซ้ายคือขั้ว neutral ของ เมนเบรกเกอร์นะครับนี่ ก็ โอเคนะครับ ผมก็จ้ำเข้าไปเลยนะนี่ ขั้วด้านซ้ายนะนี่ครับ จ้ำเข้าที่ bar neutral 1นี่เห็นไหม ขันสกรูครับ นี่ โอเค นะครับ ตอนนี้คือ เมนเบรกเกอร์ RCD หรือว่ากันดูดตัวนี้นะครับมีไฟพร้อมจ่ายมาแล้วก็คือ line neutral ครบแล้วนะครับ neutral ก็จ้ำจาก bar neutral ตัวที่ 1 ตรงนี้มาเข้าเห็นไหมครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ neutral ของเบรกเกอร์ RC ตรงนี้นะครับจ้ำจากตรงนี้นะ ไปเข้าที่ bar neutral ตัวที่ 2 เลยครับผมนี่ สายไฟมาจ้ำจากตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็ ไปเข้า bar neutral bar ที่ 2จ้ำเข้าที่ bar neutral bar ที่ 2 ได้เลยขันสกรูให้แน่นครับ นี่เรียบร้อย สำหรับการต่อจ้ำตู้คอนซูเมอร์ รุ่นที่ว่าแยกเมนเบรกเกอร์นะครับ นะ ตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีข้อสงสัยนะครับก็ลองดูคลิปนี้ดูแบบละเอียดอีกทีหนึ่งถ้าหากสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับผมสำหรับ bar ground ก็จะเป็นสาย ground นะครับสาย ground ก็เราจะต่อเข้ากับ bar ground นะครับโดยใช้สายสีเขียวนะ นี่ครับเป็นสัญลักษณ์ของสาย ground นั่นเอง ให้แน่นสาย ground ตรงนี้ จะต่อไปยังหลักดินหรือว่าแท่ง ground ที่เราติดตั้งฝังแท่ง ground ไว้ด้านนอกอาคารนั่นเองนะครับผมนี่นะ ครับผมทีนี้ผมก็จะจำลองการต่อจัม ไปยังจุดใช้งานต่างๆนะครับ ซึ่งก็ สมมุติว่าเป็นหลอดไฟก็แล้วกันนะครับซึ่งหลอดไฟตรงนี้ผมได้แยกระบบไว้ ก็จะต่อเข้ากับเมนเบรกเกอร์ RCD หรือว่ากันดูดโซนนี้นะครับ สายลายนะครับดูสายลายนะ เราก็เลือกเลยนะครับ ว่าจะใช้เบรกเกอร์ลูกไหนตรงนี้ผมใช้เบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์นะ โอเคครับผมนี่ ต่อเข้าไปด้านบนนะครับ ด้านบนของเบรกเกอร์ตัวที่เรา เลือกใช้นะครับ นี่ ครับสายลายนะสีน้ำตาล ทีนี้สาย neutral นะครับสาย neutral เนี่ยมันมี bar neutral 2ที่นะครับเราจะไปจ้ำจุดนี้ไม่ได้นะครับต้องจ้ำจุดที่เป็นของตัว RCD หรือว่า main breaker ตัวนี้นะครับจะไปจ้ำตรงนู้นไม่ได้เลยนะก็จ้ำเข้า bar neutral ตัวที่2ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันอยู่ภายใต้การควบคุมของเบรกเกอร์ RCD นั่นเอง นี่นะครับ ก็จ้ำเข้าตรงนี้เลย นี่ โอเค ส่วนสาย ground สาย ground นี่คือจ้ำเข้า bar ground ได้เลยนะครับจ้ำรวมกันนะครับมีบาร์เดียวนะ bar ground ครับโอเค ก็จำลองนะอันนี้เป็นเต้ารับไฟฟ้า เนี่ย เต้ารับไฟฟ้าตัวนี้นะครับก็จะมีสาย line neutral แล้วก็ ground เหมือนกันนะครับ3สายผมก็จะจ้ำเข้ากับตัวเบรกเกอร์ย่อยที่อยู่ภายใต้การควบคุมของ main เบรกเกอร์หลักนะครับไม่มีระบบกันดูดนั่นเองก็จ้ำเข้าไปเลยนะครับ นี่เป็นสายสีน้ำตาลสายสีน้ำตาลแล้วก็จ้ำเข้าหัวเบรกเกอร์ ลูกย่อยตัวที่เราต้องการใช้เลยนะครับนี่นะก็ ขานเข้าตัวแรกเลยนะครับ โอเคเห็นไหม ทีนี้ก็ สาย neutral นะครับสาย neutral ก็เช่นกันนะห้ามไปจ้ำกับบาร์ neutral ตัวที่2นะต้องจ้ำบาร์แรกเท่านั้นนะครับผมต้องจ้ำให้ถูก เพราะมันแยก main การควบคุมแยกระบบกันนะครับ ไม่สามารถ จ้ำสลับกันได้นะตรงนี้ต้องจำให้ดีครับนี่อันนี้สาย ground สาย ground ก็จ้ำเข้าที่ bar ground เหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งรูไหนก็ได้ โอเค นะครับก็ตัวเต้ารับไฟฟ้านะครับจ้ำเบรกเกอร์ลูกย่อย 16 แอมป์ของ main เบรกเกอร์หลักแล้วก็ชุดหลอดไฟตรงนี้นะครับจ้ำเข้าเบรกเกอร์ลูกย่อยตัวแรก 16 แอมป์ของเบรกเกอร์ main RCD นะครับโอเค เดี๋ยวจะจำลอง การใช้งานจริงเลยนะครับจ่ายไฟเข้ามาในตู้คอนซูเมอร์ตรงนี้เลย ครับผมตอนนี้ จำลองการต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าเข้ากับตู้คอนซูเมอร์เสร็จเรียบร้อยผมก็จะทดลองจ่ายไฟนะครับ test การใช้งานจริงเลยนะผมจ่ายไฟมาเลยครับผมตอนนี้จ่ายไฟมาแล้วนะครับไฟจะมา ที่หัวเบรกเกอร์ main หลักตรงนี้แล้วนะผมลองวัดแรงดันไฟฟ้าให้ท่านผู้ชมดูนะปรับ ย่านการวัดมัลติมิเตอร์ไปที่ AC โวลต์นะครับไฟฟ้ากระแสสลับดูนะครับ นี่ตรงหัวเบรกเกอร์เลยนะครับ นะตอนนี้ไฟจ่ายมาที่หัวเบรกเกอร์แล้วนะครับ237โวลต์ โอเคปกติดี ทีนี้ก็ลองใช้ไขควง test ไฟแตะดูนะครับตำแหน่งนี้คือสายลายเห็นไหมครับ ใช้ไขควง test ไฟแตะจะมีไฟติดนั่นเองสาย neutral ต้องไม่มีติดนะ โอเคนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ on เบรกเกอร์ ไฟจะมารอที่ main เบรกเกอร์เท่านั้นตรงจุดนี้จะยังไม่มีไฟเลยนะครับถ้า ไขควง test ไฟแตะแล้วมันมีไฟแสดงว่าต่อจ้ำสายไฟผิดแน่นอนนะครับยังไม่มีนะไม่ว่าจุดไหนทีนี้ผม on เบรกเกอร์ก่อนเลยนะครับ on เบรกเกอร์ main ปุ๊บ เมื่อ on เบรกเกอร์ main นะครับ ไฟจะผ่านเบรกเกอร์ main มาเข้าที่ขั้วด้านล่างของเบรกเกอร์นะครับนี่เห็นไหมครับก็มาด้านล่างของขั้วเบรกเกอร์แล้ว แล้วก็มันจะผ่าน busbar ไปที่เบรกเกอร์ลูกย่อยแต่ละตัวนี่วัดดูแต่ละตัวจะมีไฟ นะครับ standby ละรอ นะครับ on เบรกเกอร์ไปยังจุดใช้งานต่างๆนี่ครับก็มาดูตรงนี้ตำแหน่งเบรกเกอร์ main RCCB ยังไม่ได้ on นะ เนี่ยนะครับก็ เนี่ยไฟจะมารอที่หัวเบรกเกอร์ของ RCD นะครับถ้าผม on ขึ้น เหมือนกันนะครับไฟก็จะผ่านเบรกเกอร์ ลงมาด้านล่างแล้วก็ผ่าน busbar เข้าที่ หัวเบรกเกอร์ของลูกย่อยแต่ละตัวนั่นเองนี่ นะครับก็ ตรงนี้ก็ลองเปิดใช้งานดูนะครับ นี่ผม on เบรกเกอร์นะครับตัวนี้ลูกแรกนะต่อเข้ากับหลอดไฟนะครับ on เบรกเกอร์ นะครับหลอดไฟสว่าง นะครับก็ on เบรกเกอร์ ของ ชุดนี้นะครับ ก็ไฟจะจ่ายมาที่เต้ารับไฟฟ้าแล้ว ผมจะใช้หลอดไฟเสียบให้ท่านผู้ชมดูนะ นี่ นะครับไฟจ่ายมา ซึ่งตอนนี้ระบบทั้งสองใช้งานได้ตามปกตินะครับ สมมุติว่าเราต้องการปิดตัวไหนตัวหนึ่งก็สามารถทำได้นี่ครับนี่ นะครับภายใต้เบรกเกอร์ main นะครับ on ทุกตัว ขึ้นตามการใช้งานนะครับ นี่ นะ ส่วนตัวนี้ก็ นะเบรกเกอร์ลูกย่อยของ RCD นะครับนี่ ซึ่งเบรกเกอร์ RCD ก็คือเหมือนที่ผมได้บอกไว้นะครับมันเป็นเบรกเกอร์กันดูดนะเราสามารถกดปุ่ม test ได้นะครับถ้ากดปุ่ม test คือไฟจะดับทั้งระบบนะครับก็คือชุดนี้ทั้ง6ตัวนะไฟจะไม่มานี่เห็นไหมครับ นี่กดแล้วก็มันจะทริปทันที แล้วก็ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้จ่ายไฟมาที่หัวเบรกเกอร์นะผมเอาเบรกเกอร์ main ลงก่อนนะครับ แต่ว่าผม ยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับกดมันไม่ทำงานนะกด test ไม่ได้นะครับเพราะว่า ต้องมีไฟจ่ายมาที่ตัวเบรกเกอร์ก่อนนะครับมันจึงจะกด test ได้บางคนอาจจะลองกด test ว่าทำไมถึงไม่ตัดไม่ทริปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องจ่ายไฟมาก่อนถึงจะกด test ได้ เห็นไหมครับประมาณนี้เลยนี่แล้วก็ที่ผมบอกว่า สาย neutral ตรงนี้นะครับมันจะสลับกันไม่ได้ จะทำให้เบรกเกอร์ตัวนี้มันทริปทันทีนะครับผมจะลองสลับให้ดูนะเดี๋ยวปิดไฟก่อนครับผม ตรงนี้นะครับ สมมุติว่า สาย neutral ของชุดหลอดไฟตรงนี้ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของเบรกเกอร์ RCD หรือการดูดตรงนี้นะครับผมนำสาย neutral ตรงนี้ไปเข้า bar neutral bar หนึ่ง นะครับเดี๋ยวดู ว่าจะเป็นยังไง ดูนะ คือ jump bar neutral คนละจุดกันนั่นเองนะครับลองดู นะผม on เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าผมเปิดเบรกเกอร์ใช้งานนะท่านผู้ชมดูนะครับ ตัดทันทีครับผมเห็นไหม อีกทีนึงนะครับ on เบรกเกอร์ RCD ขึ้นนะแล้วก็ on เบรกเกอร์ ตัวนี้นะครับที่จ่ายไปยังหลอดไฟ เห็นไหม ตัดทันทีครับเพราะว่า ตรงนี้เขาแยก main เบรกเกอร์แล้วก็แยก bar neutral นะครับมันจะสลับกันไม่ได้นั่นเอง นี่นะ ก็ต่อขึ้นตำแหน่งเดิมครับ ทีนี้ก็จะมาจำลองระบบไฟรั่วนะครับว่าเบรกเกอร์ RCD ตัวนี้มันตัดการทำงานหรือไม่โอเคนี่ผม on เบรกเกอร์นะครับ on เบรกเกอร์ขึ้น นี่ นะครับก็ ระบบทำงานปกตินะแล้วผมจะนี่ไปชุดจำลองนะครับหลอดไฟ100วัตต์ ต่อเข้ากับสายไฟตรงนี้นะเพื่อ test การรั่วนะครับก็คือผมจะใช้สายลายตรงนี้นะ นี่ ต่อผ่านหลอดไฟนะครับ แล้วก็จ้ำเข้าที่สาย ground นะครับไฟรั่วลง ground นั่นเองดูนะ เห็นไหมครับ เบรกเกอร์ RCD ตัดการทำงานทันที นี่ก็คือมีไฟรั่วมันก็จะตัดการทำงานนั่นเองเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานภายในบ้านของเรานั่นเองนะครับประมาณนี้เลย นี่ก็ on ขึ้นปกติ ก็ on เบรกเกอร์ main ขึ้น ก็ปกตินะครับ ถ้ามีไฟรั่วเนี่ย ชุดนี้นะครับถ้ามีไฟรั่วนะชุดนี้เบรกเกอร์ RCD จะตัดการทำงานนะครับแต่ถ้าลัดวงจรชุดนี้นะถ้าเกิดการลัดวงจรเบรกเกอร์ลูกย่อยจะตัดการทำงานนะครับหรือใช้งานเกินกำลังเนี่ยลูกย่อยจะตัดการทำงานแต่ถ้าเป็นไฟรั่ว เนี่ยนะครับ RCD หรือว่า main breaker กันดูดตัวนี้จะตัดการทำงานคือมันคนละหน้าที่กันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็น ชุดนี้นะชุดนี้คือไฟรั่วไม่ตัดการทำงานอยู่แล้วนะครับตัดการทำงานก็คือว่าเวลาลัดวงจรหรือใช้งานเกินกำลังก็จะเป็นหน้าที่ของลูกย่อยทั้ง6ตัวตรงนี้นั่นเอง ครับผมตามนี้ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคุณสมบัติการใช้งานตู้คอนซูมเมอร์รุ่นแยกเมนเบรกเกอร์ในการใช้งานของ บิทิชิโน่ 12 ช่องรุ่นนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการแนะนำวิธีการติดตั้งต่อจั๊มสายภายในและคุณสมบัติต่างๆในการใช้งานข้อดีต่างๆซึ่งตรงนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ชมทุกคน คลิปนี้ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ